Lalu wak kijo. Mukadimah ya bai tauka.
Yo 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 P Flip. Okay, let's go. ผมมีลูกอมอยากให้พวกคุณมาชิมทีหยิบอยู่ในกระเป๋าเอา banana candy เพราะรสชาติมันหอมหวานบอกเลยนี่ของดีอยากให้ทุกคนนั้นได้ลองกระปุกนี้ชิมฟรีจะเด็กผู้ใหญ่ก็กินได้ขนาดป้าข้างบ้านยังถูกใจราคาไม่แพงก็ถูกไงไม่อยากจะโม้อย่างนู้นอย่างนี้วันนี้แรปสดให้ฟังกาลีถ้าแรปนายูบูเลตาปีลูกอมปีเซมาแกสุดดอกยังเงี้ยลูปอบรูกิกีคิดก่อนจะกินหรือว่ากินก่อนจะคิดก็แค่คุณเอาใส่ปากรับประกันว่าจะติดผลิตภัณฑ์ทำจากผักผมรับรองไม่มีพิษอยากให้คุณเปิดใจลองแล้วจะร้องว่าโอ้ผมเป็นใครมาจากไหนก็นี่ไง P Flip มาแบบสดไม่ได้จดนิสัยผมไม่โกหกของมันดีก้าวกระโดดถ้าลงขายเตรียมตัวกดถึงยังไงปล่อยคลิปนี้ขอให้ปังขอให้หมด
และผมจะแรปอะไรก่อน แล้วผมจะแรปอะไรดี ถึงแม้หน้าตาผมไม่หล่อ แต่ในกระเป๋ามีตุงลี่ทำให้สาวๆนั้นกรีดกราดเสียงติงดังแบบอีดอาร์ชิลิโกวาตัสคาพอได้แล้วนะตัสนั้นแล้วไม่ต้องพักล่ะน้องชายไม่ตื่นทำไงดี แนะนำตุกะอาลีสำหรับผู้ชายชาตรีรับรองว่าเป้าตั้งหรือว่าตั้งเป้าก่อนจะเป่ากันให้มึงทาก่อนรับรองว่าสอดมันเอาจนหอบกันวีบูกงกิตยาดีวีบินิสดาอติกันเนออดอตุกะอาลีอ่ะเอาเกยาแต่ยากันเนออดอบาเกวีบินิวาสัติเยกันเนออดอตุกะอาลีนะนอกกิมันนอก็นวัดดะเลอุแต่นอวิวัสดาหติกันเนออดอตุกะอาลีอ่ะ Pagi malam kudu wak tak ada uti pak ada ubat jadi terap pakai tukar ali na.
Yeah. Aku ada bare ori nak wi fok meng tera nama dia kuli jali makan kali rap rong segar. Fifi tanya aku makan kena nak wi sedap makan kau meng kering tekak nak wi kena lepas wasak. Tu ku kala mung sawak kira jeli thamacak nak peng manis super gula kon di menara kila mi ประโยชน์นะวิตามินซีpun ada กินได้ทุกเวลาตัวมุนดอบุดอบุเลมาเก็บละก็ yeah ฟาตัดมาถามผมว่าสะพายกระเป๋าอะไรมาทำไมไม่ช่างดูดีดีไซน์ของมันช่างแปลกตาลวดลายมือดาวพหันบางคนเรียกว่าสีมายาและมันถูกร้องทำมาจากดินพื้นที่วัดธรรมที่ยะลามองดูสิ่งของรอบๆเรียบเรียงคำมาเขียนเพลงเอาคำมาเติมในช่องว่างเพราะทุกๆเพลงผมเขียนเองนี่คือไลฟ์สไตล์มึงทำเอง mix เองถ้าอยากฟังเอวิทมาแรปเดี๋ยวนายเรามันมาแรปเอง yeah.
Yeah, ฉันชื่อกูแรปบ้าง ตั้งใจฟังและนางเพราะรามกูมีกันอยู่เป็นแพ้ในมือให้กูแอกบ้างสิ่งที่กูเห็นอย่าเพิ่งเชื่อถ้ากูยังไม่เห็นมากับตาธรรมชาติบำบัดก็เหมือนกับเพื่อนที่กูอยากไปเที่ยวก็อยากไปเผลอไปจับปลาในดินแดนที่คนไม่กล้ามาที่คนในพื้นที่ไม่ด้านชาผมอาจจะติดแต่แรปไม่ติดเหมือนหน้าตาประตูกะลิทำคุณจะลิจนหน้าชาเพราะนี่คือ four piece คุณอาจจะฟังไม่เข้าใจเพราะแรปผม so deep ลาปากิตากิดูวอมาริจา Tak kena mari dengan kuda, marilah tengok bunga, teralah tengok cara, jalan di rumah kita, bakat marilah belaka, kedai nasi pun ada, tak kena bime, mari jalan lagu wa, gi makan dia, kalau masuk lagu wa, jangan dok boseh, sebab dah sangatnya comel, sangatnya comel.
Bro, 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 bro.
Yeah.
Bro, bro, bro.
Yeah.
Bro.
Itulah.
Yo kira apa cakap agak eh ni eh.
ยังมีส่วน ยังมีส่วน ยัง kena ada juga.
Inner apa energy apa eh.